โรงพยาบาลจะโทรมาแจ้งว่าไอ้วันที่สามสิบนี้ไม่ต้องมาไอ้ตามนัดนะคะ โรงพยาบาลนี้จะ จัดยาไปให้ส่งที่บ้าน
จ้าพอดียาก็จะหมดพอดีค่ะ
แล้วตอนนี้คนไข้ได้อพยพไปที่ไหนไหมคะ
ยังค่ะยังอยู่ในบ้านค่ะ
ยังอยู่ที่บ้าน อยู่บ้านตัวเองอยู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้คนไข้นี้มีอาการผิดปกติอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เจ้าหน้าที่เวชระเบียนกำลังคัดกรอง สอบถามอาการ และแจ้งให้คนไข้ทราบว่าภายใต้สถานการณ์การสู้รบในปัจจุบัน หากผู้ป่วยไม่มีอาการผิดปกติ ก็ไม่ต้องมาพบแพทย์ตามนัดหมาย แต่จะมีเจ้าหน้าที่นำยาไปส่งมอบให้ถึงบ้าน หรือจุดที่อพยพไปอยู่ในปัจจุบัน โดยโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นอีกแห่งที่อาจต้องปิดให้บริการ หากสถานการณ์การสู้รบในจังหวัดศรีสะเกษยังคงทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้น ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับแม้จะมีคัดกรองประชาชนไปส่วนหนึ่งแล้วว่าไม่ต้องมาที่โรงพยาบาล แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องของการเจ็บป่วยฉุกเฉินนั้น ประชาชนก็ยังต้องการโรงพยาบาลเป็นที่พึ่งทำให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะครับซึ่งอยู่แนวชายแดนยังคงเสียสละและมาปฏิบัติหน้าที่ตามปกติครับ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลระบุ โดยปกติแม้เป็นช่วงวันหยุด แต่โรงพยาบาลแห่งนี้ก็มีผู้มาใช้บริการหลายร้อยคน แต่จากสถานการณ์รุนแรงจากการสู้รบทำให้ประชาชนถูกอพยพไปได้รับผลกระทบมาใช้บริการไม่ได้ แต่โรงพยาบาลก็ยังเปิดให้บริการสำหรับผู้ป่วยฉุกเฉิน ซึ่งวันนี้มีผู้มารับบริการไปแล้วหลายสิบคน ขณะประชาชนและบุคลากรทางด้านการแพทย์พูดตรงกันว่า รับไม่ได้กับการกระทำของกัมพูชา ที่ทำให้พลเรือนและสถานพยาบาลต้องตกเป็นเป้าของการโจมตี
มันเถื่อนเนาะ คือเขาไม่เห็น เขาเรียกอะไรอะเวลามีสงครามอย่างนี้เขาจะไม่ เขาจะไม่ทำร้ายพวกรถพยาบาลหรือโรงพยาบาลหรือ พลเรือนเขาจะไม่ทำแต่อย่างนี้ ใช่ใช่ใช่พูดไม่ออกจุกอกเอออันนี้พูดจากใจจริง ค่ะ
ก็โดยกติกาสากลก็คือไม่ควรที่จะมีการโจมตีโรงพยาบาลเนาะนะคะแล้วก็ มีหลายโรงพยาบาลที่โดนโจมตีรวมทั้งรพสตด้วยนะคะที่ขุนหาญเนี่ยยังเปิดให้บริการอยู่ เพราะว่าประชาชนบางส่วนยังอยู่ในพื้นที่ อาจจะเป็นด้วยประสบการณ์เราไม่เคยโดนโจมตีเนาะแต่ว่าก็หลายๆคนต้องอพยพพลัดบ้านพลัดถิ่นนะคะก็ถือว่ามีความรุนแรงมากเลย ไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นในยุคสมัยเช่นนี้
หลังกัมพูชาเปิดฉากยิงก่อน ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมหรือวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา มีสถานพยาบาลในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษต้องได้รับผลกระทบปิดให้บริการไปแล้วสองแห่ง ทำให้ผู้ป่วยและประชาชน ซึ่งถือเป็นผู้บริสุทธิ์ต้องเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก ยังไม่รวมกรณีกระสุนปืนใหญ่ ตกใส่โรงพยาบาลสุขภาพตำบลหรือรพสต ที่แม้โชคดีไม่มีผู้บาดเจ็บ แต่ก็กระทบจิตใจ ทั้งต่อผู้ใช้บริการ และต่อบุคลากรทางการแพทย์กับการละเมิดข้อตกลงนานาชาติของกัมพูชาในครั้งนี้ ณัฐพงษ์ พงษ์พิทักษ์ถ่ายภาพสุวิทย์ มิ่งมวลสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน